อ่ะท่านฟังวันที่29นี้นะฮะ ดาวพฤหัสเนี่ยซึ่งเป็นดาวเรียกเป็นดาวค่อนข้างจะใหญ่ใหญ่ก็คือว่า มีผลน่ะ เป็นดาวใหญ่มีผลที่ย้ายแต่ละครั้งทั้งดีและไม่ดี ที่จะเกิดขึ้นกับ ราศีเดือนเกิดทั้ง12ราศีเดือนเกิดนะครับ29เนี้ย เขาก็จะย้ายคือการโยกย้ายทีนี้มันจะมีผลว่า ราศีเดือนเกิดที่ดีนะตามตำราผมเนี่ย ผมขอพูดเลยนะตามที่ผมรู้ไม่เกี่ยวกับอาจารย์ท่านอื่นท่านก็ต้องแบบ พิจารณาว่าผมเน้นแล้วนะว่า1นะฮะคือราศีสิงห์ผู้ที่เกิดนะฮะราศีสิงห์เนี่ยประมาณวันที่15ใช้เวลาว่าประมาณ15สิงหาถึง15กันยา นะฮะ จะ ดีหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะครับผมให้ดี อันดับนั่นเลย2คือราศีเมถุนครับ ซึ่งเป็นราศีของอาจารย์หลังจากที่ได้เจอวิกฤต นะฮะเดือนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาหรือช่วงที่ผ่านมาสัก3เดือน6เดือนเนี่ย ผมมีปัญหาเยอะแยะเครียดมากนะ มันก็จะเปลี่ยนแล้วจะกลายเป็นคนที่มีราศีเนี่ยที่จะดีการดำเนินชีวิตก็จะดีขึ้นเมื่อพฤหัสย้ายแต่ทีนี้พฤหัสย้ายแล้วมันมีดาวหูย้ายอีก นะราหูก็ย้ายเข้าพฤษภเข้าเรียกว่าเข้าพฤษภอะนะฮะ หนึ่งราศีเกิดนะฮะ ทีนี้ดาวหูย้ายเนี่ย เขาว่ากันว่าสมมุติว่าเฮ้ยดาวหูนี่น่ากลัวเว้ยมันแรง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 
ราหู
เสียงใต้แหล่ใต้ป่ะใต้ป่ะมันแรงมันแรงจังราหูไล่มันแรงจังกูก็ไม่คือไพ่ไม่เป็นหรอกกูก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
ทองแดง
ราหูมันย้ายเนี่ยมันอาจจะส่งผลดีกับชาวราศีพฤษภก็ได้ หรืออาจจะส่งผลเสียก็ได้เอาเป็นว่า ราศีพฤษภต้องระวังผู้ที่เกิดวันที่15พฤษภาจนถึง15อะไร สิงหาเอ้ย พฤษภามิถุนาดิถูกปะใช่ไหม
พฤษภามิถุนา
นั่นแหละครับ ถามว่าตุลดีไหมตุลก็ต้องระวังนิดหนึ่ง ระวังอาจจะดีก็ได้หรือไม่ดีก็ได้ถูกปะมันสองแง่สองง่ามแต่ราศีที่ต้องระวังจริงๆเนี่ยคือพฤศจิ ช่วงระหว่าง มีนาตั้งแต่พฤหัสย้ายเนี่ยเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา6 เดือนอะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะแต่หลังจาก6 เดือนแล้วพิจิกก็จะเปลี่ยน ก็จะดีขึ้นอีกนี่ผมมองการล่วงหน้าเลยนะ
หมายถึงว่านับจากหลัง29ไป
ใช่
6เดือน
ให้ระวัง ของพฤศจิด้วย นะฮะอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรจะไหว้อะไรผมแนะนำอย่างนี้ทั้งดีและไม่ดีเลยกว่าผมสรุปง่ายๆก่อน คนที่แบบฟังแล้วดีมันก็ดีใจไปถูกปะนะใช่ไหม
อืม
มันก็ดีไงแต่คนที่แบบว่าฟังแล้วแม่งห่วยแบบไม่ดีแม่งก็เศร้าอ่ะท่านอย่าเศร้าผมบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องของทฤษฎีมันมีผลจริงแต่ว่าหากท่านเป็นคนดีนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นท่านไหว้ไปเถอะที่มันไม่เหลือฝ่าแรงทั้ง12ราศีที่เกิดเลยผมบอกอย่างนี้ทุกท่านนะในทฤษฎีผมว่าดาวย้ายแต่ละครั้งต่อไปนี้ เมื่อมีดวงดาวอะไรก็ตามย้ายจะเป็นราหูจะเป็นอะไรนะ
ดาวเสาร์
ดาวเสาร์เนี่ยท่าน
ดาวพฤหัส
พฤหัสเนี่ยท่านไหว้แม่งเลย ไหว้ไปเลยไม่ว่าทุกราศีเชื่อผม จะจุดเทียนบูชาจะไหว้อะไรอย่างเงี้ยวันที่9ผมก็จะจุดเทียนละจุดเทียนที่ผมทำเนี่ยอย่างเงี้ยบูชาละ ไหว้ด้วยอะไรนอกจากแล้วเนี่ยคือท่านจำไว้ดอกไม้3สีจำไว้จดไว้ ตามตำราของผมตามตำราของอาจารย์หมิงตามตำราของอาจารย์หมิงไม่เกี่ยวข้องกับผู้ใด1ดอกไม้3สี นะ2เทียนขาวนะฮะ5เล่มเทียนขาว1บาทก็คือเทียนที่ทำน้ำมนต์น่ะ5เล่มนะฮะ5เล่มนะฮะ3เอาเหรียญ10บาทที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพ่อหลวงรัชกาลที่10เนี่ย10เหรียญ นะครับเหรียญ10บาทนะต้อง10บาทและ10เหรียญด้วย นะครับแล้วก็ หมากพลู1ชุด นะครับแล้วก็ผลไม้ ขอ3อย่าง แค่นี้ท่านจดไว้นะครับแล้วไหว้ในวันไหนดาวพฤหัสย้าย29นะ
29 เวลา
ไหว้ภายใน7วัน7วันเท่านั้นที่ท่านจะมีโอกาสไหว้7วันหมายถึงจันทร์ถึงอาทิตย์มันครบรอบการครบรอบของเพราะเราทำมาหากินอยู่7วันไม่มีวันที่8มันก็มาเพราะฉะนั้นท่านต้องไหว้ภายใน7วันนี้ไหว้เวลาอะไรท่านฟังนะท่านไหว้เนี่ยกลางแจ้งนะฮะ ดาวมันเกิดขึ้นตอนไหนล่ะ ผมสอนให้ปัญญานิดนึงดาวมันก็ต้องตอนคืนสิครับถูกปะ ท่านไหว้กลางแจ้งเนี่ยในเวลา5ทุ่ม5ทุ่มโอเคปะ นะแล้วจุดธูปสวายสักการะกับดาวพฤหัสที่ย้ายดาวเสาร์ที่ย้ายราหูที่ย้ายดาวอะไรที่ย้ายท่านพูดไปเลยบอกว่าเทวาแห่งดาวทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอสักการะด้วยเครื่องบูชาเหล่านี้ ข้าพเจ้ามีราศีเดือนเกิดแบบนี้ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าเนี่ยนะเจริญรุ่งเรืองเหมือนเฉกเช่นดาวพฤหัสได้ย้ายในสิ่งที่ดีให้พูดแบบฉันพูดนะ ผมบอกแล้วว่าสิ่งที่ผมพูดเนี้ยมันเป็นทฤษฎีของผมมันเป็นความรู้ของผมเฉพาะตนไม่เกี่ยวกับอาจารย์ท่านอื่นท่านใด ชัดเจนแล้วนะครับอันนี้ขอบอกแล้วชัดเจนใช่ไหมคุณเหมียวอ่ะหยุดก่อนพักก่อน1ช็อต
ใช่ อาจารย์หมายถึงว่าดอกไม้สามสีเหรียญ10เหรียญบาทเอ้ยเหรียญ10 10อันนะคะไม่ใช่เหรียญสามอัน
เน้นไปเน้นไป
อ่ะ
นั่นบอกไป
แล้วก็ใช้ผลไม้อย่างน้อยสามอย่าง
ใช่
เน้นไหมต้องเป็นอะไรมะม่วงกล้วยไหมอะไรไหม
ไม่เน้น ไม่ แล้วแต่ท่าน
ผลไม้คืออะไร
ต้องมี3 อย่าง
และถ้าไหว้พระเสริมต้องไปไหว้ที่ไหนดีคะ
ไหว้พระเสริม
หมายถึงว่าจะไปไหว้หลวงพ่อองค์ไหนดีอะไรเงี้ย
ราหูเนี่ย
ไม่ใช่ราหูค่ะ
ไม่ใช่พฤหัสขอโทษนะพฤหัสเนี่ยหมายถึงพ่อแม่พระเปรียบเทียบนะ หมายถึงพ่อแม่หมายถึงครูบาอาจารย์ท่านก็ไหว้ครูบาอาจารย์สิ ไหว้พ่อแม่สิอันดับแรกก่อนเลย คือดาวพฤหัสย้ายท่านไหว้พ่อไหว้แม่ก่อนที่บ้านนั่นแหละขอพรเลยดาวย้ายขอพรเลยแล้วเดี๋ยวต้องมีคนก๊อปผมไม่แน่ๆผมการันตีให้เลยแต่ผมยินดีนะเพราะคนที่ฟังรู้ว่าอาจารย์หมิงเป็นคนพูดไม่เหมือนใครแล้วอ่ะเป็นคนแรก ไหว้พ่อแม่ก่อนพ่อแม่เสียชีวิตแล้วใช่ไหม ก็คือสมมุติว่าพ่อแม่เสียชีวิตแล้วก็ไปไหว้ที่วัดก็คือว่าทำบุญท่านหรือไหว้เกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์ต่อมาที่ท่านนับถือนั่นแหละเข้าใจยังอ่ะตอบนะคุณเหมียวที่คุณถามผมอ่ะ
กรกฎช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
กรกฎพื้นๆครับถ้าดาวพฤหัสย้ายแล้วราศีเดือนเกิดที่อาจารย์ไม่ได้พูดถึงเนี่ยนะก็คืออยู่ตรงกลางแต่ราศีต้องระวังคือพฤษภพฤศจิกนะฮะแล้วก็ราศีมีนนะฮะ15ราศีมีนนะ15มีนาถึง15เมษายนนะที่คอยต้องเฝ้าระวังหน่อยมีนนะฮะกันมีนกันพฤษภพฤศจิกอ่ะ4ราศีนี้ให้ดูและระวังหน่อยหลังจากวันที่29มีนกันพฤษภพฤศจิก ส่วนราศีที่ดีนะครับมีเมถุนนะครับมีกุมนะฮะมีสิงห์
ธนู
นะครับ แล้วก็มีธนู นะ
ดอกไม้สามสีไม่ระบุค่ะว่าเป็นอะไรบ้างแต่ให้เป็นดอกไม้สามสี ผลไม้อย่างน้อยสามอย่าง เทียน หนึ่งคู่หนัก
ห้าเล่ม
เทียนห้าเล่ม
ใช้เลข5นู่น
แล้วก็เหรียญ10 บาท
10 เหรียญ
10อัน เหรียญ10 บาท10อัน
ครับ
คาถาตบหมอนอาจารย์ยังไม่ได้พูดค่ะ
ใส่พาน ยังไม่พูดนะใส่พานเนี่ยเราเอาสิ่งที่กระกาลาใช่ป่ะที่เตรียมตรงเนี้ย
ที่เตรียมมาทั้งหมด
ที่เตรียมมาวางไว้บนโต๊ะสมมติว่าเป็นโต๊ะญี่ปุ่นปูผ้าขาวท่านเตรียมหลักของเนี้ยแต่ที่ผมบอกว่าเทียนเหรียญลูกเนี้ยนึกออกไหม
จัดใส่พาน
จัดใส่พานปูผ้าขาวไว้ เข้าใจว่าแล้วก็วางบนโต๊ะทีนึงเข้าใจไหมครับหลังจากไหว้เสร็จเนี่ยให้ห่อผ้าขาวเนี้ยห่อผ้าขาวที่มีเหรียญ10 บาท10 เหรียญมีเทียน5เล่มสีขาวอ่ะแต่แกะเปลือกมันแกะกระดาษเอานี่นะ เข้าใจป่ะแล้วก็มีอะไรอีกนะดอกไม้3สีเนี่ยให้ผูกห่อไว้เข้าใจป่ะแล้วเก็บไปที่บ้านที่หิ้งพระนะเป็นเวลาจนกว่าดาวพฤหัสย้าย ดาวเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งค่อยลาออกมาเอาดอกไม้ในนั้นเนี่ยไปลอยพระแม่คงคาเก็บเหรียญเนี้ยใส่ถุงที่มันเป็นถุงเป็นฝันถุงอ่ะเข้าใจว่าเก็บเทียนไว้บนหิ้งพระโหนี่กูบอกละเอียดโคตรเลยเนี่ย ตามที่เห็นเลยนะเนี่ย
แล้ว
ผมบอกแล้วว่าผมบอกในตามแล้วคนไม่เคยฟังที่ไหน นะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคนฟังวันนี้ก็โชคดีก็ผมก็บอกแล้วไงว่าผมเป็นสิ่งที่ผมรู้ด้วยตัวเฉพาะตน
แล้ววันที่29ที่อาจารย์จะจุดให้ลูกศิษย์กับผู้ที่สนใจที่จะบูชาเทียน
ครับ ก็ติดต่อคุณเหมียวมาแค่นั้นเองผมจะจุดวันที่29ตอนกลางคืนผมไปทำพิธีกรรมตอนเช้าก่อนและผู้ที่ผมบอกว่าใครจะ ร่วมจะจุดเทียนเนี่ยติดต่อที่คุณชื่นประภาขันธมรีคุณชื่นประภานั่นแหละผมจะจุดเฉพาะเป็นวันสำคัญเทียนที่ผมอ่ะเรียกว่าเทียนนโมพุทธายะเข้าใจป่ะนะผมจะใช้จุดอยู่ตลอดอย่างที่เคยถ่ายลงไปอ่ะเข้าใจป่ะ
จ้ะ จุดในวันสำคัญในวันพิธีสำคัญอย่างรอบที่แล้วเราจุดที่มาค้าบูชา
ใช่ถูกต้อง
รอบนี้เราจะจุดในวัน ดาวพฤหัสย้าย
ดาวย้ายพฤหัสย้ายใช่ โอเคนะเคลียร์นะ นะฮะ
เดี๋ยวจะลงไว้หน้า
ดาวยอนะดาวยอนะโอเคนะ
Facebook นะคะเรื่องรายละเอียดของการจุดเทียนในวันที่29สำหรับผู้ที่สนใจต้องการจะจุดเทียน
มีใครถามอะไรอ่ะให้ตอบแล้วอ่ะคราวนี้บอกไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
เอามา ไม่พูดจบพูดเลยพูดก่อนเลยพูดจบก่อนเลย
หนูสิงค่ะดีใจมากๆเลยค่ะกำลังท้อฟังอาจารย์แล้วสบายใจขึ้นค่ะ
ว่ามาว่ามาว่ามา ให้คุณเหมียวว่าไปก่อนนะคุณเหมียวมีอะไรพูดปุ๊บก่อนเลยนะผมหยุดพูดก่อนนี้หยุดก่อน
ราศีมีนแม่ป่วย
ต้องระวังนิดนึง
เพิ่งป่วยเมื่อวาน
ผมบอกต้องระวังไงนิดนึงมีนพฤษภพฤศจินะมีนกุมมีนกุมพฤษภพฤศจิต้องระวังจำไว้นะ ชัดเจนนะ
คุณอ้อมบอกว่า ไปทำตามพิธีตบหมอนของอาจารย์แล้วชะตาพลิกฟื้นคืนชะตาของขายดีมากๆค่ะ
สาธุ ขอบคุณมาก
กรกฎอาจารย์ตอบไปแล้วเนาะ
ครับกรกฎตอบไปแล้ว
มังกรดีไหมครับอาจารย์
มังกรดีไหมดีมังกรก็ดีนะอีกหนึ่งราศีนะที่จะดีนะมังกรอ่ะ โอเคนะเหมือนกับจะได้คู่ได้แฟนได้คนรักได้เพื่อนแต่คนมีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่บอกมึงจะมีเมียน้อยหรือว่ามีผัวน้อยนะไม่ใช่นะมังกรอ่ะแต่ว่ามันจะได้สิ่งที่แบบว่า ความเป็นอันเป็นที่รัก มนุษย์รักอะไรอ่ะมนุษย์รักเงินมนุษย์รักอะไรรักสิ่งที่มันความสวยงามมาคุณเหมียวเข้าใจยัง ก็จะได้แบบนั้นนะครับส่วนใหญ่นะคือภาพรวมนะนี่คือ
12พฤศจิราศีอะไรคะ
อ้าว12พฤศจิกไม่ใช่ราศีพฤศจิกนะ12พฤศจิกคือราศีนี่ ตุล ราศีตุล
เมถุนอาจารย์บอกแล้วว่าดี
เมถุนดีครับเพราะเป็นราศีเดือนเกิดของผมด้วยผมเลยรู้ไงมันเป็นราศีเดือนเกิดของอาจารย์ด้วยเมถุนผมเกิด19มิถุนายน2510นะอายุ54ปีปีนี้ชัดเจนนะเข้าใจยัง นะ
ไหว้ที่หน้าหิ้งไหว้เขาถามว่าการไหว้
ทะเบียนรถ 13 นะ
ดาวย้ายวันพฤหัสเนี่ย ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยเราไหว้กลางแจ้งหรือไหว้ที่หน้าหิ้งพระ
ไว้กลางแจ้งตอน5 ทุ่มแล้วก็แยกของที่ผมบอกว่าให้ห่อเป็นผ้าขาวแล้วไปไว้7 วัน 7 วันก็แยกออกมาอีกเข้าใจยังนะ
เดี๋ยวทบทวน
3 ขั้นตอนนี้คืออะไร
ทบทวนให้นะคะสำหรับสิ่งของที่จะใช้ในวัน ไหว้วันที่ 29 นี้นะคะ ตามสูตรของอาจารย์หมิงมณฑลสายทัศน์ไม่เกี่ยวกับผู้หนึ่งผู้ใดไม่เกี่ยวกับอาจารย์สำนักหนึ่งสำนักใด สิ่งของที่จะใช้ 1 เหรียญ10 10 อันเทียนขาว 5 แท่งผลไม้ 3 อย่าง อะไรก็ได้แต่ไม่เอาชื่อที่ไม่เป็นมงคลเช่นมังคุดอย่างเงี้ยละมุดอย่างเงี้ยไม่เอา คุณก็เลือกเอาคุณจะเอาอะไรส่วนดอกไม้ก็3 สี ส่วนเวลาก็ประมาณ5 ทุ่ม แล้วก็ไหว้กลางแจ้ง ในวันที่
หมากพลู1 อันอย่าลืมหมากพลู
แล้วก็หมากพลู
1
และในวันที่ไหว้เนี่ยให้เตรียมผ้าขาวหลังจากเสร็จพิธีให้คุณห่อทั้งหมด ยกเว้นผลไม้ เก็บไว้บนหิ้ง ส่วนเหรียญ10 10 อันให้ใส่ถุงเก็บเป็นขวัญถุงเอาไว้ก็คือไว้ที่หิ้ง หรือไว้ในเซฟก็คือเก็บเป็นขวัญถุง
Yes
พอถึง เวลาที่ดาวพฤหัสย้ายอีกทีค่อยเอาไป
เอาดอกไม้ที่อยู่มันจะมีดอกไม้อยู่3 สีเอาไปลอยน้ำเฉพาะดอกไม้
อ๋อเฉพาะดอกไม้เอาไปลอยน้ำ
ใช่ต้องละเอียดนิดนึงนะมีเหตุผลนะครับ yes ถูกต้องครับ
อ๋อไหว้ในวันที่ 29 ค่ะดาวย้ายเนี่ยเขาย้ายวันที่ 29 เราก็ไหว้วันที่
ครับ
29 ค่ะ
5 ทุ่ม
5 ทุ่มค่ะเวลาไทยนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศถ้าจะบอกครอบครัวก็บอกเขาว่า 5 ทุ่มเวลาไทยวันที่ 29 ต่างประเทศเหรียญ10ไม่มีเอาเหรียญอะไรแทนคะ
ไฟไม่ติดก็ดับนะ ถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยผมมันต้องใช้ของให้ครบอ่ะ
คนอยู่ต่างประเทศ
มันตอนนี้มันเหลือเวลากี่วันวะใคร
วันจันทร์นี้แล้ว
ไม่ใครหาเหรียญ10 บาทจากประเทศได้บ้างของไทยนะ ทีเนี้ยมันใช้เงินต่างประเทศไม่ได้ไงท่าน
ก็ ต้องรวบรวมเอานะคุณขวัญ
เหมือนต้องทำไงดีวะมันต้องมีนะ
ขอแลกกับเพื่อนคนไทยด้วยกันได้ไหมอะ
หรือว่าขอแบงก์อ่ะแบงก์มันมีไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนคนไทยสามารถให้ได้ไหม
ไปหาก่อนคือเรายังมีเวลาตอนนี้มันแค่
มันต้องใช้ครบอ่ะ 24
24เรายังมีเวลา
อีก5 วัน
เพราะเราจะทำกันในวันที่ 29เราอยู่ต่างประเทศใช่ไหมเราคงจะพอมีเพื่อนคนไทยเราก็ไปขอแลกเขามาก่อน
29
น่าจะพอหาได้ ลองไปค้นดูนะน่าจะพอหาได้จุดธูปกี่ดอกคะ
นะฮะ
จุดธูปกี่ดอก
19ครับถ้าเป็นของอาจารย์หมิงยังไงก็19ไว้ก่อนถูกต้องเป๊ะ3 ดอกคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ16 ดอกหมายถึง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินรวมเป็น19ดอกครับ
อาจารย์คะถ้าหนูอยู่ต่างประเทศหนูไม่มีหมากพลูเอาอะไรแทนได้คะ
บุหรี่ครับ
บุหรี่นะ
ท่านหาเหรียญได้เอาบุหรี่แทนครับ ถ้าอยู่ต่างประเทศไม่มีหมากพลูใช้บุหรี่แทนครับผม
ต้องใช้คาถาไหมคะ มีคาถาไหมคะไม่ต้อง
ไม่ฮะก็ที่ผมบอกนี่ไงครับว่า จุดธูปแล้วก็ตั้งนะโมสามจบนะแล้วก็อิติปิโสภควาเสร็จแล้วบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ย เทวาแห่งดวงดาวเนี่ยข้าพเจ้าได้ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยเขาสักการะข้าพเจ้าดา มีราศีเดือนเกิดคือราศีอะไรบอกไป
เรา
เข้าใจไหมครับ
ไหว้เทพ
เทวาแห่งดวงดาวเทวาแห่งดวงดาวพฤหัสโยกย้ายเนี่ยเข้าใจยัง
เราก็ระลึกถึงเทพแห่งดวงดาว
ใช
พฤหัสเพราะว่าเป็นดาวพฤหัสย้ายเราก็ไหว้ดาวพฤหัสค่ะ
่ ใช่ เขาเข้าใจป่ะโอ้นั่นแหละเหมือนเราไหว้เจ้ารับเจ้านึกออกไหม
ใช่เราไหว้เทพเจ้าสายสิงเอี๊ยะ
เทพใส่สิงเอียะหรือใส่สุยเอียะหรือตัวเราเอียะอะไรเงี้ยเป็นต้นมันก็คล้ายๆกันคล้ายๆกันของการแต่เพียงแต่ว่าพิธีของผมเนี่ยสิ่งที่ผมได้มาเนี่ยมันคือมันมาจากสมาธิจากมันสมองจากสิ่งที่ผมได้ยินมาผมก็พูดให้ท่านฟังผมจึงบอกว่าสิ่งที่อาจารย์บอกอย่างที่คุณชื่นบอกว่าไม่เกี่ยวกับอาจารย์ท่านหนึ่งท่านใด
เราก็นึกถึงท่าน ระลึก
แม้กระทั่งที่บอกว่า ราศีนี้ดีไม่ดีมันอาจจะเหมือนบางราศีที่ตรงกันใช่ป่ะแต่บางสีมันจะตรงกันข้ามเลยนะเหมียวอาจารย์อื่นบอกว่าดีผมอาจจะบอกไม่ดีก็ได้บางราศี ผมก็เลยบอกเคลียร์กับท่านก่อนที่ได้ชมรายการเนี่ยไลฟ์สดมันจะได้เคลียร์ถูกป่ะเพราะผมมาจากการปฏิบัติธรรมท่านต้องเข้าใจแบบนี้ก่อน ผมจะรู้ไปตามที่ผมปฏิบัติเท่านั้นแล้วผมก็จะบอกตามนั้นเคลียร์นะ
ตอนนี้เปิดโอกาสให้คนที่ไม่เข้าใจในเรื่องการไหว้ ดาวย้าย พิมพ์มาถามตอนนี้นะเดี๋ยว ให้เวลาในการพิมพ์5นาที29กันยาราศีอะไรคะ
ราศีกันนี่ครับ ราศีกันไม่ work นะระวังนะช่วงดาวพฤหัสย้ายวัน29แล้วราศีกันต้องดูด้วยนะระวังนิดนึงเฝ้าระวังนิดนึงใช้คำนี้ดีกว่านะ
ราศีตุลดีไหมคะอ๋อ
ราศีตุลก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกัน
กลางๆค่ะที่อาจารย์
คือราศีเดือนเกิดกับลัคนาเดือนเกิดเอาราศีเดือนเกิดครับที่พูดถึงเนี่ยนะผมพูดถึงราศีเดือนเกิดไม่ใช่พูดลัคนาเดือนเกิดอย่างงงนะ
ราศีค่ะ
ราศีเดือนเกิดต้องบอกเดือนด้วยเดือนเกิด
ลัคนามันต้องไปผูกนะคะมันจะยาก
ผูกกับเวลาที่จุดติไงเหมียว แล้วจับยามสามตาต้องไปวางใหม่
ถ้าลัคนาถ้าคุณไม่รู้เวลาเนี่ยเพี้ยนเลยมันจะแบบเพี้ยนเลยมันไม่ตรง
ใช่ เพี้ยนเลย ใช่
ฉะนั้นหมอดูอ่ะจะไม่นิยมดู
คน ใช่ถูกต้อง นะครับ
ไม่ต้องไปสนใจเลยเวลาเราอ่านเนี่ยเราชอบคนที่ชอบอ่านดวงอ่ะตามเว็บนั้นเว็บเนี้ยเราอ่านราศีเป็นหลักเราไม่ต้องไปสนลัคนาเพราะว่าลัคนาต้องให้โหราศาสตร์เขาดู
ใช่ต้องมีคน
และถ้าคุณไม่แม่นเรื่อง เวลาเกิด
ก็เพี้ยนน่ะ
เพี้ยนอ่ะมันไม่ตรง
นั่นแหละนั่นคือเหตุผลเนอะผมบอกเรื่องเหตุผลใช่ครับ
แล้วมันน้อยคนที่จะ
คุณชื่นพูดถูก
อันนี้พูดจาก
พูดถูกพูดถูก
ที่เราศึกษานะ เราก็พอมีความรู้บ้างนิดๆหน่อยๆราศีกุมลัคนามีนต้องใช้อันไหนคะ
เป็นไง เนี่ย
ก็อาจารย์บอกอยู่แล้วว่า
ให้ใช้ราศีกุมครับ
ราศี
ไม่เอาลัคนาราศีมีนลัคนาผมไม่เอาไม่พูดถึง เอาราศีเดือนเกิดไม่เอาลัคนาเกิดนะฮะนะครับแล้วก็กุมเนี่ยต้องระวังให้เฝ้าระวังเฝ้าระวังนะชาวราศีกุมเฝ้าระวังไว้ อีกหนึ่งราศีเฝ้าระวังก็คืออย่าประมาทใช้ชีวิตอย่าประมาทหลังวันที่ 29 มีนานี้แล้ว นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไตรมาสหรือ 2 ไตรมาสไตรมาสหนึ่งก็3 เดือนไงดวงดาวนะส่วนใหญ่นะนี่คือผมสรุปแบบเป็นแบบฟิสิกส์หรือแบบ logic ท่านจะได้เข้าใจกันแบบง่ายๆไม่ต้องไปซีเรียสถึงขนาดนั้น
นะคะสำหรับคนที่ต้องการจองเทียนตรงนี้นะคะรายได้ส่วนหนึ่งเราจะแบ่งไว้ทำบุญ
จะไปทำบุญด้วย ใช่
ทุกรอบเราทำบุญอยู่แล้ว
ทำบุญอยู่แล้วเราถ่ายมัน
รอบที่แล้วที่เราจุดเมื่อวันมาฆะถวายเป็นพุทธบูชาเราก็ไปทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์
พูดไปเลย
เราทำบุญอยู่แล้วค่ะไม่ต้องกลัว วัตถุมงคลที่เนี่ยส่วนใหญ่อะวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างหรือจัดทำแต่ละรอบทำในจำนวนที่ไม่เยอะ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยรายได้เราก็นำไปทำบุญ
ครับ
คนที่ได้เช่าบูชาก็ได้ร่วมบุญอยู่แล้ว แล้วทุกครั้งก็จะมีรูปออกมาให้คุณดูไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือเป็นภาพนิ่ง
ชัดเจน
ชัดเจนซึ่งบางทีมันอาจจะลงช้าเนื่องด้วยว่าแอดมินก็งานเยอะนิดนึง บางทีก็ลงตอนดึกๆ ก็พยายามจะลงให้ มันอาจจะรีเลย์ไปบ้างแต่ยังไงก็มีมาลงอยู่แล้ว
ก็เรียกว่าชัดเจนนะ
ค่ะ อย่างแล้วก็กิจกรรมทุกวันพระที่อาจารย์ นำปล่อยปลาเนี่ยเราก็ตอนนี้เราทำกันทุกวันพระอยู่แล้ว
ชัดเจนมาก
การที่จะเปิดรับ ให้ร่วมบุญเนี่ยจะไม่บอกหลายวัน เราจะบอกแค่วันโกนแล้ววันพระ
ใช่ ถูกต้องครับ
เราก็จะทำเลย ส่วนใหญ่จะบอกตอนกลางคืน แล้วก็ถึงอีกวันหนึ่งแค่ 11 โมงแล้วก็จะปิดรับ
ทำเลย
แล้วเราก็จะทำกันเลยในช่วงบ่ายของในวันพระให้เสร็จ เสร็จแล้วลูกก็จะมาลงให้พวกท่านอนุโมทนาบุญ
เขาเรียกว่าชัดเจนนะคุณชื่นผมให้คำนี้ชัดเจนนะจริง
ค่ะ โอเค